สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบลแฉยับปล่อยแชทอ้างคุยเซบาสเตียนเผยรูปคล้ายดิวไผ่กินข้าวลั่นโป๊ะแตกแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่มหากาพย์การแฉของเบลบุษยาตั้งภากรลูกสาวของพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรออกมาแฉยับนางร้ายสุดแซ่บดิวอริสราหลังถูกลามด่าถึงพ่อของตนเองรวมถึงเหยียดเพศทอมเลสเบี้ยนทั้งที่ตนเองก็เคยมีแฟนเป็นทอมมาก่อนอีกทั้งเบลยังเปิดห้องในแอปพลิเคชัน Clubhouse แชร์ยับถึงต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดซึ่งล่าสุดเบลออกมาพูดผ่าน IG Story ว่าตอนนี้เห็นคนเริ่มไปปั้นข่าวว่าเบลไปด่าเขาว่าเป็นลูกเมียน้อยก่อนโอ้โหสุดยอดมากซึ่งเรื่องเกิดขึ้นเบลไม่เคยไปด่าอะไรเขาในงานเลยคือเขาเป็นคนไปด่าและหาเรื่องเบลก่อนโดยตอนนี้ข่าวคือปั้นมั่วไปหมดแล้วซึ่งทุกคนพักอย่าลงประเด็นกลับมาที่ประเด็นเดิมคือเบลไม่ได้ไปด่าเขาก่อนสักนิดเดียวทุกคนเป็นพยานได้คุณจะปั้นข่าวยังไงเบี่ยงประเด็นยังไงความจริงก็คือความจริงอะน้องยอมรับเถอะเนาะคนเขาเห็นกันหมดแล้วลูกจากนั้นเบลได้โพสต์ข้อความ IG Story ของหนุ่มเซบาสเตียนแฟนหนุ่มของดิวอริสราที่เคยโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษในช่วงที่ความสัมพันธ์ของดิวเซบาสเตียนสั่นคลอนโดยมีใจความว่าบอกจะไปกินข้าวกับแม่แต่ความจริงไปกับผู้ชายคนอื่นโดนคนแบบไหนวางแผนโกหกล่วงหน้าอย่างดีและผู้หญิงแบบไหนที่ซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ให้คุณและผู้ชายคนอื่นเหมือนกันนอกจากนี้เบลโพสต์แชทสนทนากับบุคคลที่ชื่อเซบาสเตียนลีโดยมีใจความว่าเธอบอกอยู่กับแม่แต่ไปหาแฟนเก่าซึ่งเขาไม่มีหัวใจเขาโกหกฉันบอกกำลังกินข้าวกับแม่โกหกแม้แต่ของที่เธอส่งอีกทั้งในแชทดังกล่าวยังมีรูปที่ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนไปทานข้าวในร้านอาหารแห่งหนึ่งโดยมีลักษณะผู้หญิงหนึ่งในนั้นคล้ายกับดิวและผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายกับไผ่วันพอยต์อดีตแฟนเก่าของดิวแถมในแชทนี้ยังเผยอีกว่ารูปดังกล่าวทีมงานเป็นคนส่งมาให้ก่อนทิ้งท้ายข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่แปลว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่แย่มากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ